รถไฟสายสีแดงคืออะไร มารู้จักพร้อมคู่มือเดินทางกันดีกว่านะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด จะนำข่าวสารเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับรถไฟสายสีแดงนะครับ แล้วก็คู่มือการเดินทางของสายนี้นะครับ ว่ามีสถานีไหนบ้างไปอย่างไรนะครับผม ก่อนไปรับชมคลิป ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินคำว่ารถไฟสายสีแดงกันมาบ้างแล้ว แต่ไม่รู้ว่าวิ่งเส้นไหนบ้าง มีค่าบริการเท่าไหร่ รวมถึงเรื่องของระยะเวลาในการเดินทางด้วย เพราะที่ผ่านมาก็มีการปรับเปลี่ยนระยะเวลา รวมทั้งเรื่องอื่นๆ ที่อาจทำให้หลายคนเกิดความสับสน และไม่กล้าใช้บริการนะครับ เราจึงขอแนะนำให้รู้จักกับรถไฟสายนี้กันมากขึ้นในบทความนี้ เพื่อให้เป็นประโยชน์กับผู้ที่ต้องการเดินทางมากที่สุดนะครับท่านผู้ชม รถไฟสายสีแดงคืออะไร มีจุดประสงค์ในการสร้างเพื่ออะไร ก่อนอื่นเลยนะครับ ขออธิบายให้รู้จักกันก่อนว่า รถไฟสายสีแดงมีจุดประสงค์ที่จะสร้างขึ้นมาเพื่อให้สามารถเดินทางไปยังบริเวณชานเมืองต่างๆ ได้ง่ายมากขึ้น รวมถึงอำนวยความสะดวกให้ผู้ที่อยู่ชานเมือง สามารถเดินทางเข้ามาในกรุงเทพได้ง่ายยิ่งขึ้น ซึ่งแต่เดิมการจะเดินทางไปยังชานเมืองต่างๆ เช่น ปทุมธานี นนทบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี และสมุทรสงคราม หากไม่ได้ใช้รถยนต์ส่วนตัวแล้ว จะต้องใช้บริการรถไฟดีเซล ซึ่งมักจะพบปัญหาในเรื่องของความล่าช้าอยู่บ่อยๆ นะครับท่านผู้ชม ด้วยความที่เป็นโครงการใหญ่ มีการวางแผนให้เชื่อมต่อหลายจังหวัด เพราะฉะนั้นการก่อสร้างจึงต้องแบ่งออกเป็นเฟส และจะเปิดใช้ไปทีละส่วน ซึ่งขณะนี้ได้มีการสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วสองเฟส และได้มีการเปิดใช้ตั้งแต่เดือนสิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับท่านผู้ชม เส้นทางที่เปิดให้บริการของรถไฟสายสีแดง ในปัจจุบันนี้ รถไฟสายสีแดงได้เปิดให้บริการโดยแบ่งออกเป็นสีแดงเข้มและสีแดงอ่อน ซึ่งจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันดังนี้นะครับท่านผู้ชม ข้อที่หนึ่ง สายสีแดงเข้ม แนวเส้นทางของรถไฟสายนี้จะมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ได้ และจะวิ่งขึ้นทางทิศเหนือ โดยยึดจากทางรถไฟสายเหนือเลย ซึ่งแต่เดิมโครงการนี้ระบุว่าจะใช้เวลาก่อสร้างเพียงแค่ สาม ปี คือตั้งแต่ปีพ.ศ. สองห้าห้าสาม ถึงปีพ.ศ. สองห้าห้าหก แต่ติดปัญหาที่แนวเส้นทางของรถไฟสายนี้ที่เป็นเส้นทางเดียวกับโครงการโฮปเวย์ และจำเป็นต้องรื้อถอนโครงการนี้ออกก่อน เนื่องจากเกิดปัญหาเสาตอม่อของโครงการได้ถล่มลงมาทับพื้นที่นะครับ และภายหลังจากที่เคลียร์สถานการณ์เสร็จแล้ว ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของรถไฟและแนวเส้นทางอีก จึงทำให้เกิดความล่าช้ามาจนถึงปีพ.ศ. สองห้าหกสี่ จึงเพิ่งเปิดบริการได้ไม่นานมานี้นะครับท่านผู้ชม รถไฟสายสีแดงเข้มมีทั้งหมด สิบ สถานีได้แก่ หนึ่ง สถานีกลางบางซื่อ สถานีเริ่มต้นเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที และรถไฟทางไกลไปต่างจังหวัด สอง สถานีจตุจักร สาม สถานีวัดเสมียนนารี สี่ สถานีบางเขน ห้า สถานีทุ่งสองห้อง หก สถานีหลักสี่ เจ็ด สถานีการเคหะ แปด สถานีดอนเมือง เชื่อมต่อกับท่าอากาศยานดอนเมือง และรถไฟทางไกลไปต่างจังหวัด เก้า สถานีหลักหก มหาวิทยาลัยรังสิต สิบ สถานีรังสิต ห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับท่านผู้ชม การเดินทางของรถไฟสายสีแดงเข้มทั้ง สิบ สถานี มีระยะทางทั้งหมด ยี่สิบสองจุดหก กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที ซึ่งในอนาคตจะมีการเพิ่มเติมส่วนต่อขยายทางทิศเหนืออีก ก็คือเพิ่มอีก สี่ สถานี โดยผ่านอำเภอเมืองปทุมธานี อำเภอธัญบุรี และอำเภอคลองหลวง โดยจะให้สิ้นสุดที่สถานีธรรมศาสตร์รังสิต ขณะนี้อยู่ในการเตรียมการก่อสร้าง และคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีพ.ศ.
สองห้าหกเก้า โดยรายละเอียดเส้นทางมีดังต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชม หนึ่ง สถานีรังสิต สอง สถานีคลองหนึ่ง สาม สถานีมหาวิทยาลัยกรุงเทพ สี่ สถานีเชียงราก ห้า สถานีธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ และเมื่อส่วนต่อขยายจากสถานีรังสิตไปจนถึงสถานีธรรมศาสตร์รังสิตแล้วเสร็จ ก็จะมีการขยายเส้นทางเพิ่มเติมไปจนถึงสถานีบ้านภาชี ในขณะนี้ได้มีการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องแล้ว และเตรียมการประมูลงานก่อสร้างภายในปีพศสองห้าหกหก คาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีพศสองห้าเจ็ดสอง โดยมีรายละเอียดเส้นทางดังต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชม หนึ่ง สถานีธรรมศาสตร์รังสิต สอง สถานีนวนคร สาม สถานีเชียงรากน้อย สี่ สถานีบางปะอิน ห้า สถานีบ้านโพ หก สถานีอยุธยา สถานีรถไฟเชื่อมต่อกับรถไฟทางไกล สายเหนือและสายอีสาน เจ็ด สถานีบ้านม้า แปด สถานีมาบพระจันทร์ เก้า สถานีพระแก้ว สิบ สถานีบ้านภาชี นอกจากส่วนต่อขยายทางทิศเหนือที่จะขึ้นไปถึงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้ว ก็ยังมีส่วนต่อขยายไปทางใต้ด้วยเช่นกัน ซึ่งในเฟสแรกจะเป็นส่วนต่อขยายสถานีกลางบางซื่อหัวลำโพง ที่คาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จภายในปีพศสองห้าเจ็ดหนึ่ง โดยในเฟสนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของรถไฟความเร็วสูงที่จะเชื่อมต่อสามสนามบิน ได้แก่สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภาด้วย มีรายละเอียดเส้นทางดังต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชม หนึ่ง สถานีกลางบางซื่อ สอง สถานีสามเสน สาม สถานีแยกราชวิถี สถานีร่วมกันกับรถไฟสายสีแดงอ่อน สี่ สถานียมราช ห้า สถานียศเส หก สถานีหัวลำโพง เชื่อมต่อ เอ็ม อาร์ ที หรือรถไฟใต้ดินนะครับ ในเฟสที่สองจะเป็นการขยายเส้นทางจากสถานีหัวลำโพงไปยังสถานีมหาชัย ซึ่งมีทั้งหมด สิบเจ็ด สถานี ระยะทางทั้งหมด สามสิบหก กิโลเมตร ในขณะนี้กำลังปรับปรุงและแก้ไขเส้นทาง เนื่องจากต้องใช้แนวเส้นทางใต้ดินแทน มีรายละเอียดเส้นทางดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง สถานีหัวลำโพง สอง สถานีคลองสาน สาม สถานีวงเวียนใหญ่เชื่อมต่อกับ บี ที เอส สี่ สถานีตลาดพลูเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที ห้า สถานีวุฒอากาศเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที หก สถานีจอมทอง เจ็ด สถานีวัดไซ แปด สถานีวัดสิงห์ เก้า สถานีบางบอน สิบ สถานีรางสะแก สิบเอ็ด สถานีรางโพ สิบสอง สถานีสามแยก สิบสาม สถานีพรมแดน สิบสี่ สถานีทุ่งสีทอง สิบห้า สถานีบางน้ำจืด สิบหก สถานีคอกควาย สิบเจ็ด สถานีเอกชัย สิบแปด สถานีมหาชัยนะครับท่านผู้ชม และเฟสสุดท้ายคือเฟสมหาชัยถึงปากท่อ และเป็นเฟสที่มีระยะทางมากที่สุดคือ ห้าสิบหก กิโลเมตร แต่เส้นทางนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการทบทวนแผนงานและเลื่อนการดำเนินการออกไป โดยที่ยังไม่มีกำหนดเพิ่มเติม ซึ่งก็เป็นที่น่าสนใจว่าโครงการนี้จะยังไปต่อตามที่วางแผนไว้แต่แรกหรือไม่ ถ้าหากว่ายังเป็นไปได้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนผู้ใช้บริการเป็นอย่างมากนะครับท่านผู้ชม สอง สายสีแดงอ่อน สำหรับแนวเส้นทางของรถไฟสายสีแดงอ่อนนี้ ตามโครงการแต่เดิมตั้งใจว่าจะให้วิ่งผ่านสามจังหวัดด้วยกัน ได้แก่ จังหวัดนครปฐมถึงกรุงเทพ สถานีกลางบางซื่อถึงฉะเชิงเทรา ซึ่งจะมีระยะทางทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ให้บริการ สามสิบเอ็ด สถานี มีทั้งการวิ่งบนดิน วิ่งเสมอดิน และวิ่งใต้ดิน ปัจจุบันนี้เปิดให้บริการแล้ว สาม สถานี โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชม หนึ่ง สถานีกลางบางซื่อ สถานีเริ่มต้นเชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที และรถไฟทางไกลไปต่างจังหวัด สอง สถานีบางช่อน เชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที สาม สถานีบางบำรุ สี่ สถานีตลิ่งชันนะครับท่านผู้ชม ในขณะนี้กำลังมีการเตรียมการก่อสร้างส่วนต่อขยายด้านตะวันตกเพิ่มเติม โดยจะต่อจากตลิ่งชันไปศาลายา รวมระยะทาง สิบเจ็ด กิโลเมตร โดยมีรายละเอียดเส้นทางดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง สถานีตลิ่งชัน สอง สถานีบ้านฉิมพลี สาม สถานีกาญจนาภิเษก สี่ สถานีศาลาธรรมศพ ห้า สถานีศาลายานะครับท่านผู้ชม นอกจากนี้ยังมีเส้นทางแยกจากสถานีตลิ่งชันเพิ่มอีกเส้นทาง ซึ่งจะไปสิ้นสุดที่สถานีศิริราช โดยมีรายละเอียดเส้นทางดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง สถานีตลิ่งชัน สอง สถานีตลาดน้ำตลิ่งชัน สาม สถานีจรัญสนิทวงศ์เชื่อมต่อ เอ็ม อาร์ ที สี่ สถานีศิริราชนะครับท่านผู้ชม ทางด้านส่วนต่อขยายของรถไฟสายสีแดงอ่อนฝั่งตะวันออกจะเป็นเส้นทางจากบางซื่อหัวหมาก ที่มีความสำคัญค่อนข้างมาก เพราะเป็นส่วนหนึ่งของรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อสามสนามบินเช่นเดียวกับสายสีแดงเข้ม ซึ่งในขณะนี้ผ่านการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว อยู่ในระหว่างการประมูลและเตรียมก่อสร้าง โดยมีรายละเอียดเส้นทางดังต่อไปนี้นะครับท่านผู้ชม หนึ่ง สถานีกลางบางซื่อ สอง สถานีแยกราชวิถี เชื่อมต่อกับสายสีแดงเข้ม สาม สถานีพญาไทเชื่อมต่อกับ บี ที เอส และ เอ อาร์ แอล สี่ สถานีมักกะสัน เชื่อมต่อกับ เอ็ม อาร์ ที ห้า สถานีรามคำแหง เชื่อมต่อกับ เอ อาร์ แอล หก สถานีหัวหมาก เชื่อมต่อกับ บี ที เอส นะครับท่านผู้ชม และส่วนต่อขยายสุดท้ายคือหัวหมาก ไปยังชุมทางฉะเชิงเทรา ขณะนี้ยังอยู่ในช่วงทบทวนแผนงานและเลื่อนการดำเนินการออกไปก่อน โดยที่ยังไม่มีกำหนดเพิ่มเติมเช่นกันนะครับท่านผู้ชม ค่าโดยสารของรถไฟสายสีแดงมีราคาอย่างไรบ้างนะครับ ในช่วงแรกของการเปิดบริการรถไฟสายสีแดง ได้ทดลองบริการฟรีเป็นระยะ สาม เดือน หลังจากนั้นจึงเริ่มเก็บค่าโดยสาร โดยมีอัตราค่าโดยสารอยู่ที่ สิบสองถึงสี่สิบสอง บาท ขึ้นอยู่กับระยะทาง หากเฉลี่ยแล้วจะเท่ากับเสียค่าโดยสารแค่ หนึ่งจุดห้า บาทต่อกิโลเมตรเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม สำหรับผู้ที่ต้องเดินทางเป็นประจำ สามารถซื้อบัตรโดยสารแบบรายเดือน โดยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม แบบได้แก่ ยี่สิบ เที่ยวราคา เจ็ดร้อย บาท เฉลี่ยเที่ยวละ สามสิบห้า บาท สามสิบ เที่ยวราคา เก้าร้อย บาท เฉลี่ยเที่ยวละ สามสิบ บาท ห้าสิบ เที่ยวราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท เฉลี่ยเที่ยวละ ยี่สิบห้า บาทนะครับท่านผู้ชม สำหรับผู้โดยสารที่เป็นนักเรียนหรือนักศึกษา จะได้รับส่วนลดค่าโดยสาร สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้โดยสารที่เป็นผู้สูงอายุจะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และผู้พิการจะไม่คิดค่าโดยสารตลอดทั้งสายนะครับ วิธีการคิดค่าโดยสารนี้จะใกล้เคียงกับการเดินทางโดย เอ็ม อาร์ ที เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าคุณจะไม่ค่อยถนัดในการใช้งานเท่าไหร่ ก็ยังไม่ได้เป็นเรื่องที่ยากจนเกินไปนัก และไม่ได้มีค่าใช้จ่ายสูงด้วยนะครับท่านผู้ชม แต่ละสถานีของรถไฟสายสีแดงใกล้สถานที่ใดบ้าง สำหรับผู้ที่ต้องการเดินทางรถไฟสายสีแดง สิ่งแรกที่อยากให้รู้ก่อนคือ รถไฟฟ้าจะมาทุกๆ สามสิบ นาที แต่เดิม ยี่สิบ นาที แต่เนื่องจากมีผู้โดยสารน้อย จึงต้องลดต้นทุนในการลดจำนวนเที่ยววิ่งลง เพราะฉะนั้นอาจจะต้องวางแผนการเดินทางให้ดี ส่วนรายละเอียดสถานที่ใกล้เคียงของแต่ละสถานีมีดังนี้นะครับท่านผู้ชม สถานีตลิ่งชัน ติดกับตลาดน้ำตลิ่งชัน สถานีบางบำรุถึงโครงการช่างชุ่ย ตั้งหัวเซ้ง ธนบุรี สถานีบางช่อน ถึงโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ถนนประชาชื่น ตลาดวงสว่าง สถานีกลางบางซื่อ สวนจตุจักร ตลาดจตุจักร ตลาดอตก สถานีจตุจักรถึงเซ็นทรัลลาดพร้าว โรงเรียนหอวัง ถนนวิภาวดีรังสิต ปตท.สำนักงานใหญ่ สถานีวัดเสมียนนารี ถึงวัดเสมียนนารี ถนนประชาชื่น ถนนวิภาวดีรังสิต ตลาดบองมาเช สถานีบางเขนถึงม.เกษตร การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำนักงานใหญ่ สถานีทุ่งสองห้องถึงสโมสรตำรวจ สถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส สถานีตำรวจทุ่งสองห้อง สถานีหลักสี่ถึงวัดหลักสี่ ไอทีสแควร์ ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ม.ศรีปทุม สถานีการเคหะถึงร้านเจ๊เล้ง สถาบันวิจัยจุฬาลงกรณ์ สถานีดอนเมืองถึงสนามบินดอนเมือง วัดดอนเมือง สถานีหลักหกถึงม.รังสิต ตลาดสี่มุมเมืองเชียร์รังสิต สถานีรังสิต ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต บริษัทเวิร์คพอยท์ ตลาดรังสิตนะครับท่านผู้ชม ช่วงเวลาที่รถไฟสายสีแดงเปิดให้บริการ สำหรับการเดินทางโดยรถไฟสายสีแดงแต่ละสถานีจะให้บริการไม่พร้อมกัน ถ้าหากว่าขึ้นจากรังสิตเที่ยวแรกจะเริ่มต้นในเวลาตีห้าสามสิบนาที แต่ถ้าหากขึ้นจากสถานีบางซื่อจะเริ่มต้นที่ตีห้าสามสิบห้านาที ขณะที่เที่ยวสุดท้ายจะให้บริการเหมือนกันคือเที่ยงคืนนะครับท่านผู้ชม จากภาพรวมทั้งหมดแล้ว ก็นับว่าการเดินทางโดยรถไฟสายสีแดง ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ ถึงแม้ว่าเส้นทางบางจุดอาจจะดูทับซ้อนกันกับ บี ที เอส ที่หลายคนคุ้นชินมากกว่า แต่ถ้าหากเป็นการเดินทางไปยังสนามบินดอนเมือง หรือเส้นวิภาวดีรังสิต ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์มากๆนะครับท่านผู้ชม ในกรณีที่ไม่มีรถยนต์ส่วนตัว และไม่สะดวกที่จะขึ้นรถตู้เอกชน ยิ่งถ้าหากโครงการนี้สามารถขยายได้ตามแผนที่วางไว้ การเดินทางไปยังท่องเที่ยวต่างจังหวัดใกล้กรุงเทพก็จะไม่ได้เป็นเรื่องยาก และไม่ได้มีค่าใช้จ่ายสูงอีกต่อไปนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นบทความหนึ่งเกี่ยวกับ รถไฟสายสีแดงนะครับท่านผู้ชม ก็จะมีรถไฟสายสีแดงเข้ม รถไฟสายสีแดงอ่อนนะครับ ก็จะมีทิศเหนือทิศใต้นะครับท่านผู้ชม ทิศเหนือก็จะมาถึงอำเภอภาชีนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel47 ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ช่อง Kowitchanel47 ขอขอบคุณครับ